ค่ะแล้วก็ศิลปินมาร่วมแสดงความยินดีเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ บรรดาสื่อสารมวลชนทุกท่านนะคะ ที่ให้ความสนใจกับหนังสือนิตยสาร MeU ของเราอะค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ MeU ของเราก็ได้ดำเนินการมาถึงเล่มที่ 8 แล้ว นะคะ แล้วทีนี้ก็มี หนังสือ MeU ของเราค่ะ ก็คือมีไลฟ์สไตล์เป็นพวกเด็ก แล้วก็ วัยรุ่นนะคะ แล้วก็มีพวก อาหารพวกสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เราก็ส่งเสริม เด็กแล้วก็วัยรุ่นนะคะ เรื่องของการกล้าแสดงออกค่ะ ก็คือ เล่ม หนังสือเล่มตอนนี้ค่ะ เป็นเล่มที่ 8 แล้ว ที่ผ่านมาการดำเนินการของทางหนังสือเราก็ได้มีการเรียกว่าเริ่มโกอินเตอร์แล้วค่ะ ทางด้านเอเชียเนี่ยก็คือรอบๆแล้ว สั่งนิตยสารของเราไป เยอะมากค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับ หลายหลายคนนะคะ ที่สนใจ ผู้ปกครองเด็กเอ่ยอะไรเอ่ยค่ะ เขาก็เข้ามา ส่งเด็กเข้ามา ร่วมงานร่วมกิจกรรมกับทางหนังสือเรามากมายเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวค่ะ แล้วก็คือ เป็นการเดินพรมแดงของบรรดาศิลปินแล้วก็เด็กๆอะค่ะ ที่ถ่ายแบบลงนิตยสารของเราอะค่ะ ค่ะ ก็ ขอขอบพระคุณสื่อมวลชนมากๆนะคะ ที่ให้ความสนใจนิตยสารของเราอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วคนอาจจะฟังว่าเหมือนเป็นนิตยสารเรามีทั้งออนไลน์หรือว่าเป็นตัวเล่มอย่างเดียวอะคะ
มีทั้งตัวเล่มนะคะ ในร้านหนังสือที่มีชื่อทั่วไปอะค่ะ แล้วก็เป็นนิตยสารแบบออนไลน์ด้วย แล้วก็คือเอาง่ายๆว่าทาง รอบๆเอเชียเราไปถึงต่างประเทศอะค่ะ เขาก็ ติดต่อเรามาทางด้านออนไลน์ซะส่วนใหญ่อะค่ะ แล้วเขาก็สนใจในตัวศิลปินของเราที่มาร่วมงานกับนิตยสารของเราด้วยอะค่ะ
ทางด้านในตัวเล่มนี่เราต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวหรือว่าเรามีหน้าร้านในเปิดวางขายยังไงบ้าง
หน้าร้านเนี่ยค่ะ คือขายตาม ไม่ว่าจะเป็น ร้านหนังสือดังๆทั่วไปอะค่ะ เป็นทางด้าน ที่มีตามห้างอะค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ เราขายทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็สั่งออนไลน์ด้วยอะค่ะ
น้องๆหน่อยค่ะวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าก็เหมือนมีเขาเรียกว่านิตยสารเกิดขึ้นใหม่ แล้วก็เป็นว่าเหมือนเขาเรียกว่าช่วงโควิดที่ผ่านไปเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงหรือว่านิตยสารอะไรก็แอบแบบเงียบๆไป เหมือนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณแบบ พี่ๆมากเลยที่กลับมา run วงการทำให้แบบวงการแฟชั่นหรือว่าเขาเรียกว่านิตยสารกลับมาแบบสนุกสนานอีกครั้งหนึ่งก็ congratulation ที่มีงาน opening วันนี้ก็ยินดีมากที่เชิญพวกเรามาด้วยครับ
ค่ะ
อ่ะอยากให้อวยพรหนังสือเล่มนี้หน่อยค่ะ
ก็นะครับสำหรับ MeU Magazine นะครับก็ เขาเรียกว่า ร่วมยินดีนะครับทุกๆคนนี้ก็คือ ได้เจอกันหลาย ๆ คนแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นที่ได้มางาน Grand Opening ในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอให้MeU Magazine นะครับแล้วก็ ปังๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
พรได้ลูก
ครับผมก็ขอให้มียูนิตยสารนะฮะขอให้ทุกเล่มถ่ายออกมาแล้วก็ยอดขายทะลุทลายนะฮะขอให้ทุกคนสนใจนิตยสารมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งๆขึ้นไปครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากติดตามหน่อยค่ะแล้วก็สั่งซื้อติดตามได้ทางช่องทางไหนปกต่อไปจะเป็นใครอลังการขนาดไหนค่ะ
ค่ะก็คืออนาคตของนิตยสารของเรานะคะก็จะมีการพัฒนาให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ความสำคัญกับ เด็กแล้วก็เยาวชนแล้วก็วัยรุ่นนะคะเพราะว่าเราใส่ใจในอนาคตของชาตินะคะก็จะผลักดันขึ้นไปให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะก็คืออย่างศิลปินที่มาร่วมงานกับเราแต่ละคนนะคะทุกท่านก็มุ่งมั่นดีแล้วก็ให้ความ เขาเรียกอะไรคะสนใจแล้วก็ทำงานด้วย power ที่แบบแข็งแรงอะค่ะเราก็ดีใจอะค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดัน พวกเขาอะค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสั่งทางออนไลน์หรือว่าซื้อในร้าน ร้านหนังสือทั่วไปอะค่ะตามห้างซื้อได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขออนุญาต insert ก่อนนะคะเดี๋ยวมองกล้องตรงกลางเลยค่ะ